สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว ชาแนล เนาะ ตอนนี้พี่นัน ที่อยู่พัทยาจ้ะ มาน่าจะมาลาลุงเนาะ ลาลุงกลับ เราไปถ่ายใกล้ๆเราถ่ายไกลๆเราเอาภาพรวมคนเยอะๆ เขาจะพูดคุยอะไรกันปล่อยเขา บ้านบ้าน คุณหนิงนะแม่ เต็ม
ก็ยังมีนะคะ ส้มตำนะคะ ส้มตำ ก็ช่วงนี้ก็ พักเบรกกันแป๊บหนึ่งนะคะทานข้าว นะคะทานข้าวทานอะไรกันนะคะเดี๋ยวค่อยดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าหลายท่านก็ตื่นแต่เช้า นะ ตื่นนะคะ ทำงานกันตั้งแต่เช้านะคะ ก็ถึงเวลาพักเบรกก่อนนะคะดื่มน้ำดื่มข้าว
ข้าวต้มยังมีอยู่เด้อ มันขายบ่เบิดเหลือหน่อยนึง ยังขายบ่เบิดเหลือหน่อยนึง ไม่กินนะเพียง
เปิดทางโน้นลวกผัก
เอออันนั้นแม่น
น้ำจิ้มแจ่ว
มักคัก
ไปกับไปหมดแล้วต้ม
อยากเอาของไปล่าง ยายจะทิ้งกล้องไว้ตรงนี้เนาะแล้วยายจะไปเข้าเฟรมกับเขายายไม่ถือกล้องไปหรอก เอาบอข้าวต้มเอาบอ เอา ขายจะหมดแล้ว
ฮะ
ขายจะหมดแล้ว
เอ้าเหรอ
ก็มันมีของเราอ่ะ
ฮะ
<laughs> มีแต่ของเราอ่ะ
ได้ดิ เหลือใครเราจะไม่มีใครแล้ว
เอาไหมล่ะ เอ่อพ่อกลับยัง
กลับแล้ว
เอา
แต่เช้า
ยายนั่นบอกจะกลับด้วยแต่เจ้ามาลีลาอยู่นี่เจ้าไม่ได้กลับกับเพื่อนหรอก
ยังไม่กลับหรอกนี่เขายังไม่กลับหรอกจะไม่ได้กลับหรอกวัน
มาเร็วๆเราจะรีบกินข้าวกัน
เอาไหม อันนี้ไปให้
มา เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันไหนตรงไหน
สวัสดีครับพี่อนุวัฒน์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้ากิม
อ๋อ
ครับ
ส่งต่อให้น้องจันหอมให้แกป้า
มาส่งให้พี่จันหอมรับต่อ
ครับ ไปไหน
ก็ผมจะ
ป้าจะรอเครื่องที่สองนู่นแล้วก็จะมาหาให้น้อง
อ๋อ
จันหอมหาที่
ครับ
ข้าวต้มยังมีนะพี่
ที่พักตรงนี้แล้วก็ให้
ครับ
อนุวัฒน์
ให้แกป้า
ครับ
โอ้พี่ก๊อกก๊อก
พี่อนุวัฒน์อยู่
ไม่เดี๋ยวจะไปเอาส้มตำข้าวเหนียวก่อน
นิ้ว
ครับ
เดี๋ยวหนูมาตักให้
มาซื้อไก่มาไว้
ส้มตำข้าวเหนียวไปเอาที่ไหนอะครับ
นี่ไงข้าวตำตรงนี้
อ๋อยังมีอยู่เหรอ
แล้วเดี๋ยวจะกินข้าวก่อน
อ๋อ
นี่ครับบรรยากาศ
ครับ อ๋อนี้ไปส่งต่อหนึ่งก่อนเหรอครับ
ครับผม
โอเคครับ เอาอะไรไหมลูก เอาอะไรไหม ข้าวต้มยืนรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวยืนรอลูก เดี๋ยวค่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสักครู่นึงครับสวัสดีครับ
สวัสดีออกจากที่พักกำลังจะกลับกันเลย
เดี๋ยว อ๋อ
มาลาลุงมาลาคุณ
นั่นนั่นอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่นครนายกครับ
นครนายกเหรอ เผื่อมีงานอะไร
ผ่านกาด
มีนามบัตรไหมครับ อ๋อติดต่อคุณนาที
ส่วนนาทีก็ได้ ถ้าเจอนาทีเห็นนาทีก็ได้
โอเค ครับผม
เอาอะไรเอาข้าวต้มเหรอ
เดี๋ยวสักครู่นึงครับเดี๋ยวไปเอาไปเอาไปให้ทางโน้นดิ
รอเดี๋ยวเขารอเดี๋ยวเขามา ต้มหมู
ต้มหมูอร่อยถ้าถ้าสั่งถ้ามีก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็กินได้
โน่นเขาบอกว่า เขาบอกข้าวเหนียวส้มตำก็มีตรงนู้น
เออมีมีมี แม่ค้า
ฟังเขาคุยก็อยากฟัง
เออเหรอ ฟัง
ฟังว่าเขาธุรกิจเขา
เดี๋ยวไป
เอา
อ่าอ่าเตรียมตังค์ด้วยถ้วยยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
โอ้โห บริการเองก็ได้นะคะไม่ได้ว่ากันเลยตักกันเลยเอาเลยเอาเลย
มาตักกันเลย
จ้า
ไปฟังเลยค่ะ
อยากได้มากได้น้อยตักเลย
นี่ไปฟังได้หนูตักละ
เออ อยากหมดเลยจะได้หม้อไปล้าง โอ้ยมาตักเด้อแม่เอ้ย น้ำเย็นมีได้ยัง น้ำเย็นกินได้ป่ะ
ตำตำ
หมดแรงข้าวต้มนี่คือคำที่มาของคำว่า
เอาแล้วนะคะข้าวต้มยายอ้อย
แรงข้าวต้ม
จะขายหมดแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ คนกินบอกอร่อยคนทำก็ ดีใจ
นี่แหละเขาเรียกว่าหมด ที่มาของคำว่าหมดแรงข้าวต้ม เวลาหมดแรงนี่ก็เขาเรียกว่าหมดแรงข้าวต้ม
ก็ขอบมากเลย ถ้าไม่มีอะไรจริงๆถึงจะกินคือเมื่อกี้นี่ สรุปแล้วเมื่อวานนี่ ถ้าคอยกินข้าวเหนียวข้อยสิอยู่ได้ทั้งมื้อ เขาบ่แม่นลืมกำพืชเด้ถ้าไปอยู่ไทยโดดนะเฮากินแต่ข้าวเจ้า
ผมนะไปอยู่ อ่ากรุงเทพ สามสิบปีผมยังกินแต่ข้าวเหนียวเลยผมยังไม่เคยลืมเลย
ไม่
แล้วก็กินอาหารอีสานต่างหาก
มันไม่ลืมแต่พอเพราะว่าเราไปอยู่ถิ่นนะฮะเข้าขี้เกียจ เป็นคนที่ขี้เกียจหุงหลายอย่าง
แต่ลูกผมอ่ะ ไม่กินอาหารอีสาน กินอยู่แต่กิน
เดี๋ยวอ้อยไปเรียกผม
เลือกกินเป็นบางอย่าง
อ่ะ
เขาเจ้ามันเหรอ
มีเอง แต่เขาเฮ็ดอันก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละป้า หนูจังสี่ป้าถ้าบ้าน แต่พวกเจ้าสิซอยเขาได้ปะ
ฮะ
ขายอันนี้หมดก้อนหม้อนี่ คุณน่ะ ข้อยสิทยอยเอาของห้วยน้ำเที่ยงไปส่งอืมของข่อยบ่เป็นหยังเอามาเฮ็ดกินได้ แต่ว่าตอนนี้คือ รอ
เยี่ยมไปยังอย่างก่อนนะ
ฮะ
เข้าใจแต่อ้อยยังไม่ไปก็ยังอยู่อย่างนี้เลย
อืม เพราะหมูที่หมูบด หมักไว้ก็ยังถุงเบลอแล้วที่ไม่หมักก็เหลืออีกสองถุง
อืมทำไปลงครัวมัน
อืม
เราเย็นนี่เราก็
ถ้าไม่ขี้เกียจเอากลับไม่ได้ทำนานะ <laughs>
โอ้ยนั่นเสือเขา เอฟ ซี ซื้อให้
ไม่ของหนูนู่นนู่น
อืมอร่อยมาก
ต้องกลับหรอกไว้นี่แหละให้ยูทูบกิน
อันนี้ อืม
ข้าวต้ม
ข้าวสารน่ะ
อืม โอ้ยกินแล้วกินข้าวต้มตัวเองแล้ว
ตกแล้วเนี่ย
แล้ว
มามากินข้าวต้มก่อน
ข้าวข้าวสารเหลือเยอะเลยเหรอ่ะ
อืมเอาไว้นี่แหละ
โอเค เดี๋ยวกินทั้งปีอ่ะ
โอ้โห ลงครัวมันไม่ทั้งปีหรอกแขกไปใครมาเยอะ
ดีแล้วล่ะ จะได้มีน้ำกิน
อันนี้อันนี้มันเป็นข้าวใหม่อันเนี้ย
ไอ้นี่เสือให้มา
อืมอันนี้เอาเนี่ยของเธอ
นี่กลับลงครัว
แม่
วันที่หอมมากอะ ยาที่ไม่ได้หุงเลย ไม่ข้าวหอมสลิ
เอาเจยไปไหนเนาะ
อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอข้าวต้มก่อนขอข้าวต้มก่อน
เออเออมองหาสาวเจ้าอยู่ เพิ่งจะกินข้าวอีก
โอ้น้องพลอยสามถ้วยแล้วแซ่บแน่น
โอ้ทำไมเอาไปไว้ตรงไหนเอาไปไว้ตรงไหนน้องพลอย
กินแล้วกินแล้ว
ไปไปไป
มาเดี๋ยวตักให้เดี๋ยวก่อน
อ้าวกดลงแล้วกดลงแล้ว
เอาเยอะไหม
ไม่หมูปั้นอยู่ในนี้ไงว่าจะเอา
พอยัง พอแล้วผมกำลังจะให้อีก โอ้เผ็ดด้วยนะกินเผ็ดด้วย
หมูก้อนอยู่ในนี้
มีลำไหมวันนี้ ไม่มีเหรอไม่รู้เดี๋ยวมีเดี๋ยวก็มีวันนี้เชื่อเถอะเดี๋ยวก็มีคนให้รำงานรำไม่ต้องกลัวหรอก
มีสิบโมงเลย เอาของยายน้อยด้วย